บริษัทเกรทอีสเทิร์นดรักจำกัด มอบอุปกรณ์สนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับกรมอุทยานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันไฟป่าเป็นปัญหาใหญ่ในบางจังหวัดเช่น เชียงใหม่ เพชรบุรี ปราจีนบุรี โคราช ลำพูน และลำปาง ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นบ่อยและกินวงกว้าง และควบคุมได้ยาก และถึงแม้ว่าในบางแห่งจะดับแล้ว แต่ยังเกิดฝุ่นควันที่เรียกว่า PM 2.5 ลอยอบอวลอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ในปริมาณที่สูงมาก ส่งผลให้ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่ ยังติดอันดับต้นๆของโลก ในปริมาณ 500-600 ไมโครกรัม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจของเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครที่มาช่วยดับเพลิง รวมถึงประชาชนในละแวกนั้นอย่างมาก นอกจากนั้นฝุ่นควันนี้ยังทำลายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอีกด้วย บริษัท Great Eastern Drug จำกัด หรือ GED เห็นความสำคัญเร่งด่วนที่จะให้การสนับสนุนมอบรองเท้าเดินป่า พร้อมด้วยยาบรรเทาอาการภูมิแพ้ ยาแก้หวัด ยาแก้ไอ ยาเช็ดแผล และอุปกรณ์อื่นๆ ส่งต่อไปยังสถานีควบคุมไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่